ขอถวายความเคารพ พระอาจารย์สิทธิปัญญา นันทเขต แห่งวัดคุณารักษ์วราราม จังหวัดอุดรธานี อาตมาพระประวิทย์ วิทยาวุฑโฒ ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าพยอม อำเภอพยอม จังหวัดพัทลุง วันนี้ซึ่งมีความประสงค์จะได้มอบเทียนประจำพรรษา จากวัดพยอมไปยังวัดคุณารักษ์วราราม ให้กับพระอาจารย์สิทธิปัญญา นันทเขต อาตมามีความประสงค์ เป็นสะพานบุญให้กับญาติโยมที่มาถวายที่วัดป่าพยอม ซึ่งให้ท่านพระอาจารย์สิทธิปัญญา นันทเขต ได้นำเอาไปจุดที่วัดคุณารักษ์วราราม เพื่อเป็นแสงแห่งปัญญา ให้กับญาติโยมที่มาถวายที่วัดป่าพยอม และให้กับพระอาจารย์สิทธิปัญญา นันทเขตด้วย ขอบุญนี้จงสะท้อนย้อนกลับไปยังญาติโยมที่มาถวายเทียนพรร